อ่าสวัสดีค่ะ homeroom วันนี้นะคะ วันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ก็จะ อ่า อ่า เดี๋ยวค่อยพูดไปเรื่อยๆแล้วกันนะคะ <laughs> อ่า โอเคค่ะ ค่ะ ทบทวนก่อนคราวที่แล้วนะคะ คราวที่แล้วที่อาจารย์สอนถึงบุคคลผู้ทรงคุณค่าต่อวิชาชีพพยาบาลนะคะ ได้แก่มิสฟลอเรนซ์ไนติงเกล และก็สมเด็จย่านะคะ เพื่อให้นักศึกษาทุกคนนะคะ เกิดความภาคภูมิใจในวิชาชีพพยาบาล แล้วก็การเป็นพยาบาลนะคะ แล้วก็การมีจิตใจที่อ่อนโยน ถึงจะเข้าถึงความดีได้อย่างแท้จริงนะคะ แต่ทีเนี้ยถ้าเรามีกรรมจากในอดีตนะคะ การที่เราจะนึกถึงบุคคลที่แบบว่าเป็นไอดอลของเรา เพื่อที่เราจะได้เป็นให้เขาเป็นแบบอย่าง แล้วเราก็จะได้ปฏิบัติตามเนี่ย มันก็จะยาก เพราะว่าเรามีกรรมมาใช่ไหม มันก็จะเป็นช่วงที่แบบว่ากรรมมาลง <laughs> ทำให้เรารู้สึกตกต่ำ ทำให้เรารู้สึกแย่ ทำให้เรารู้สึกด้อยค่านะคะ ไม่กลายเป็นคนที่แบบไม่ค่อย ไม่มีคุณค่าในตัวเอง ขาดความมั่นใจ กลัวความผิดพลาด มันเป็นกรรมที่เกิดจาก อันนี้เป็นของศาสนาพุทธนะคะ มันเป็นกรรมที่เกิดจากในอดีตชาติของเราเนี่ย ทุกคนมันก็ต้องมีหมดทุกคนเลยนะ เพราะว่ามันเกิดไม่รู้มากี่ชาติแล้วใช่ไหม ก็เคยที่เคยลบหลู่ดูถูกหรือว่าดูถูกดูหมิ่นหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ไฟนรกเจ็ดกองได้แก่ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์บิดามารดาครูอาจารย์ แล้วก็ สมมุติสงฆ์ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบอะไรพวกนี้เนาะ ก็เลยทำให้เราเนี่ย ต้องมาเจอกับอะไรแบบนี้เนาะ อันนี้ก็จะเป็นของศาสนาพุทธ เดี๋ยวเราจะบอกวิธีแก้ตอนที่สอนเสร็จแล้วนะคะ ทีเนี้ยถ้าเกิดว่าเป็น อย่างเงี้ย เราแบบว่ามันแย่มากเลยอะ แล้วเราจะทำยังไงดีเนาะ อ่ะ เราเราจะเรียนกันต่อนะคะ ค่ะ ก็ จะสอนเรื่องของการเห็นคุณค่าในตัวเองก่อนนะคะ การเห็นคุณค่าของในตัวเองก็คือการที่เรารับรู้ว่าตัวเองอ่ะมีคุณค่า มีศักยภาพ แล้วก็มีความภาคภูมิใจในตัวเอง ตระหนักรับรู้คุณค่าของตัวเอง การที่เราเห็นคุณค่าของตัวเองนะคะ เราจะต้องเห็นคุณค่าของตัวเองก่อนนะ ถึงจะเห็นคุณค่าของคนอื่นนะคะ จำเอาไว้อย่างหนึ่งนะ ในโลกของเราทุกๆคนเนี่ย ไม่มีใครที่รักคนอื่นมากกว่ารักตัวเองอะ ตัวเองเนี่ยรักที่สุด <laughs> ถึงจะไปรักคนอื่นได้นะ ถ้าเกิดว่าเราไม่รักตัวเอง เราก็จะไม่ไม่รักตัวเอง ไม่เคารพนับถือตัวเองนะคะ เราก็จะไม่เคารพนับถือคนอื่น แล้วก็ไม่รักคนอื่น เราสังเกตดูง่ายๆเลยนะ คนที่แบบชอบยกตนข่มท่าน คนที่ชอบแบบว่าทำยังไงก็แล้วแต่ให้ตัวเองดูดีที่สุด ในสายตาคนอื่น บางคนแบบว่าพยายามที่จะ ทำให้คนอื่นรู้สึกดีกับเรา นั่นแหละจำไว้เลยว่าคนนั้นนะไม่เห็นคุณค่าของตัวเองนะคะ คือการที่เราเห็นคุณค่าของตัวเอง เราจะต้องเห็นคุณค่าของตัวเองก่อน เราถึงจะเห็นคุณค่าของคนอื่น แล้วก็สามารถที่จะเข้าใจคนอื่น เข้าใจโลก ปรับตัวเข้ากับคนอื่นได้อย่างมีมีเหตุผลนะคะ ทีเนี้ยจิตของเราอ่ะจะรับรู้ได้เพียงทีละหนึ่ง วิธีแก้ง่ายๆเลย ถ้าเราเกิดความรู้สึกแย่ รู้สึกแบบว่าไม่มีคุณค่านะคะ ให้เราสอนใจตัวเอง เช่น ฉันเป็นคนเก่ง ฉันทำอะไรสำเร็จทุกอย่าง ท่องแบบท่องเหมือนเดิมนี่แหละไปทั้งวันเลย เราก็ท่องแบบนี้ทั้งทั้งวันเลย คือมันไม่ได้เกี่ยวเลยว่าคนอื่นจะมองเรายังไง จะคิดกับเรายังไง เพราะว่าเราจะแก้ไขคนอื่นไม่ได้นะคะ เราจะต้องมาแก้ไขตัวเองก่อนถึงจะประสบความสำเร็จในชีวิตได้นะคะ จิตของเรารับรู้ได้เพียงทีละหนึ่ง ถ้าเรามีความสุขอยู่เราก็จะทุกข์ไม่ได้ ถ้าเรามีความทุกข์อยู่เราจะสุขไม่ได้ ดังนั้นถ้าเราคิดยังไงนะคะ จิตเราก็จะรับรู้อยู่กับนั้นนะคะ เพราะว่าจิตของทุกๆขณะจิตเรารับได้เพียงทีละหนึ่ง ฉันเป็นคนเก่ง ฉันทำอะไรสำเร็จทุกอย่าง ฉันเป็นคนเก่ง ฉันทำอะไรสำเร็จทุกอย่าง ท่องแบบนี้ไปทั้งวันนะ เราก็จะทำให้จิตของเรานะคะ ยกขึ้นมาหลุด เขาเรียกว่าหลุดจากความทุกข์ได้นะคะ อ่ะ อันนี้เป็นวิธีแก้ง่ายๆเนาะ ค่ะ ทีนี้ถ้าเราอยากรู้ว่า เอ๊ะ เราเนี่ย ตอน ตอนเนี้ย ปัจจุบันเนี้ย เราเป็นคนที่แบบเห็นคุณค่าในตัวเองหรือเปล่า เป็นคนที่มีเห็นคุณค่าในตัวเอง หรือว่าเป็นคนที่ไม่เห็นคุณค่าในตัวเองนะคะ เราก็จะสังเกตง่ายๆจากคุณสมบัติ สิบ อย่างนะคะ เพื่อจะได้ดูว่าเราอะเข้าข่าย <laughs> ถึงเป็นคนที่แบบต้องพัฒนาต้องปรับปรุงหรือยัง เพื่อที่จะให้เป็นคนที่รักตัวเองมากขึ้นนะคะ การรักตัวเองกับการเห็นแก่ตัวเป็นคนละเรื่องกันนะคะ คนที่รักตัวเองได้อย่างแท้จริงก็อย่างที่บอกไปเมื่อกี้นี้นะคะ ก็จะเป็นคนถ้าเรารักตัวเองอย่างแท้จริง เราถึงจะเข้าใจคนอื่น เข้าใจโลก ให้เกียรติคนอื่น แล้วก็ทำดีกับคนอื่นนะคะ สังเกตตามที่พูดไปเมื่อกี้นี้เนาะ ก็คือว่าต้องเข้าใจตัวเองกันอย่างแท้จริงก่อนนะคะ ถึงจะสามารถเข้าใจคนอื่นได้ อ่ะ ทีนี้ สิบคุณสมบัติของคนที่รักตัวเองมีอะไรบ้างนะคะ ก็จะมีดังนี้ก็คือ หนึ่ง จะต้องเป็นคนที่รักดีนะคะ คนที่รักตัวเองจะต้องรู้ว่าอะไรคือสิ่งที่ดี อะไรคือสิ่งที่ไม่ดี อะไรคือสิ่งที่ถูก อะไรคือสิ่งที่ผิด อะไรคือสิ่งที่เหมาะสม อะไรคือสิ่งที่ไม่เหมาะสมนะคะ พวกเขาจะพาตัวเองไปหาสิ่งที่ดี ที่ถูก ที่ควร แล้วก็ไม่เลือกเสียเวลาอยู่กับสิ่งสังคมที่ทำให้พวกเขาตกต่ำ แล้วก็ไม่มีความสุข เพราะมองว่าชีวิตของเขามีคุณค่านะคะ ก็จะไม่เลือกสิ่งที่จะทำให้ตัวเองเนี่ย คุณค่าในตัวเองลดลง ทีนี้ถามว่าการเป็นคนที่ดี ทุกคนก็อยากเป็นคนดีใช่ป่ะ ใครๆก็อยากเป็นนางเอกเนาะ ใครๆก็อยากเป็นพระเอก ทีเนี้ยถามว่าคนการเป็นคนดีกับการที่เรารู้สิ่งผิดหรือสิ่งถูกอะไรที่มันสำคัญกว่ากันนะคะ ให้เราลองคิดอย่างนี้นะ ในสังคมเคยสังเกตไหมว่ามีคนพูดว่าไม่อยากเป็นคนดีแล้วเว้ย เป็นคนดีแล้วไม่มีความสุข นั่นคือคนดีที่เป็นคนเขาเรียกว่าคนดีที่ไม่รู้จักว่าอะไรคือสิ่งผิดสิ่งถูกนะคะ เพราะฉะนั้นการที่เรารู้ว่าสิ่งผิดสิ่งถูก มันจะต้องสำคัญกว่าการเป็นคนดีนะคะ การเป็นคนดีแล้วมีความไม่มีความสุขมันก็ไม่ใช่คนดีเนาะ มันก็ไม่ถูกใช่ไหมคะ การที่เรารู้ว่าสิ่งที่กำลังทำอยู่ตรงหน้ากำลังทำอยู่ตอนเนี้ยมันถูกหรือมันผิด อันนั้นคือสำคัญกว่าการเป็นคนดีนะคะ คนที่รักตัวเองจะต้องรักดี แล้วก็รู้ว่าอะไรคือผิดอะไรคือถูก แล้วก็จะเลือกทำในสิ่งที่ถูกต้องนะคะ นั่นคือคนที่รักตัวเองนะคะอ่ะต่อค่ะ อันที่สองนะคะ ก็คือมีจุดยืนเป็นของตัวเองนะคะ ก็จากที่สอนมาเนาะ คนอาจารย์คนนึงก็สอนแบบนึง อาจารย์อีกคนนึงก็สอนอีกแบบนึง อาจารย์อีกคนนึงก็สอนอีกแบบนึง จะรู้ได้ไงว่าอันไหนคือผิดอันไหนคือถูก แล้วจะต้องเชื่อตามคนนี้ทีนึง เชื่อตามคนนั้นทีนึง เชื่อตามคนนี้ทีนึง ใช่หรือเปล่า เราจะต้องมีจุดยืนเป็นของตัวเองนะคะ บางทีอาจารย์แต่ละท่านเขาก็ถูกเหมือนกันแหละ แต่ว่าถูกกันคนละแบบนะ ซึ่งถ้าเรามองว่าอะไรที่มันอลุ่มอล่วยได้อะมันถูกอะมันก็คือถูก เราแต่เราไม่ต้องไปตามคนนั้นคนนี้คนนั้นนะ ให้เรามีจุดยืนของตัวเองว่าฉัน ฉันจำแบบฉันแบบนี้ ฉันทำแบบนี้ <laughs> แล้วมันคือถูกนะคะ แล้วก็มีจุดยืนเป็นของตัวเองนะ แต่ว่าเราจะได้จำได้นะคะ ถ้าไม่งั้น ถ้าเราตามคนนู้นที ตามคนนี้ที ตามคนนู้นที เราก็จะจำอะไรไม่ได้เลย แล้วก็กลายเป็นคนที่แบบ ถูกมองว่าจำอะไรไม่ได้เลยนะ ก็ทำให้เราคุณค่าในตัวเองลดลงนะคะ ดังนั้นจึงเป็นไปได้ก็คือจะต้องมีจุดยืนของตัวเอง ต้องรู้ว่าเออไออย่างอย่างเงี้ย เราจะจำแบบนี้ เราทำแบบนี้คือถูก แล้วก็เข้าใจคนอื่นด้วยว่าเออของเขาก็ถูกเหมือนกัน แต่เราจำแบบนี้เนาะ ให้เรามีจุดยืนของตัวเอง เราก็จะได้จำได้ แล้วก็จะได้เป็น รู้ว่าเออเนี่ยเราเป็นแบบนี้นะคะ อืม แต่ถ้ามีจุดยืนเป็นของตัวเอง แต่กลับถูกมองว่าเป็นคนดื้อรั้นไม่รับฟังใคร เราจะทำยังไงดีใช่ไหม จริงๆตัวเราเองอ่ะก็จะต้องรู้ตัวเราเองดีนะ ว่าตัวเราอ่ะมีจุดยืนเป็นของตัวเอง หรือว่าเป็นคนที่ดื้อรั้นไม่รับฟังใครนะคะ อย่าปล่อยให้คนอื่นมาบงการชีวิตเราจนไม่มีความสุขนะคะ อ่ะโอเค ประมาณนี้ต่อนะคะอ่ะคุณสมบัติที่สามนะคะ ก็คือกล้าปฏิเสธในสิ่งที่ไม่ใช่นะคะ ด้วยความที่เคารพตัวเองนะคะ พวกเขาก็จะไม่แลกความสุข หรือยอมไม่เป็นตัวเองเอามากๆ เพื่อเอาใจคนอื่นพร่ำเพรื่อเนาะ อย่างไรก็ตามก็จะต้องไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนด้วยนะคะ ถ้าทำให้คนไข้สิ่งที่ทำอยู่ ถ้าเราปฏิเสธแล้วทำให้คนไข้ อ่า เรียกว่าอะไรนะ ทำให้เกิดอันตรายต่อคนไข้มันก็ไม่ใช่เนาะ เราก็ต้องคอย หรือว่าทำให้เบียดเบียนคนอื่นมันก็ไม่ถูกใช่ไหมคะ เราจะต้องไม่เบียดเบียนใครนะคะ แล้วก็กล้าปฏิเสธในสิ่งที่มันไม่ถูกต้อง หรือว่ามันไม่ใช่ตัวเรานะคะ ซึ่งถึงแม้ว่าเราจะปฏิเสธไปแล้วมันทำให้คนคนนั้นไม่ชอบเรา แล้วก็แกล้งเรา บูลลี่เรา หรืออะไรก็แล้วแต่ แต่เราก็ต้องเลือกกล้าที่จะปฏิเสธนะคะ ทำอย่างนั้นเราก็จะต้องแบกภาระคนอื่นไปไม่จบไม่สิ้นเนาะ อ่ะ โอเค อ่ะ ข้อสี่นะคะ ก็คือไม่เรียกร้องหาความรักนะคะ อย่างที่บอกไปเมื่อกี้นี้เนาะ ว่าไม่มีใครรักคนอื่นมากกว่าตัวเองหรอก ถ้าคุณไม่รักตัวเอง คุณก็ไม่มีทางรักคนอื่นได้นะคะ เราจะต้องรักตัวเองก่อนนะคะ ถึงจะสามารถที่จะเข้าใจรักตัวเอง เข้าใจตัวเองก่อน ถึงจะสามารถที่จะมีความรัก แล้วก็เผื่อแผ่ไปให้คนอื่นได้อย่างดีนะคะ การคนที่รักตัวเองเป็นนะคะ ไม่จำเป็นต้องรอให้ใครมาแสดงให้เห็นว่าตัวเองนั้นมีค่านะคะ เพราะว่าสิ่งที่ทำอยู่ทุกวันนี้มันมีค่าอยู่แล้ว มากพออยู่แล้วทั้งต่อตัวเองและก็ต่อผู้อื่นนะคะ หากพวกเขาถูกคนรอบข้างปฏิเสธ ไม่มีความรักให้ไม่รัก แล้วก็หาว่าเป็นคนไร้ค่า หรือทุกคนตัดตัดตัดสินไปว่าเธอเป็นคนไร้ค่า แต่พวกเขาก็จะไม่มีทางตีความว่าตัวเองเป็นคนไร้ค่าอย่างแน่นอนนะคะ อ่ะต่อ อ่ะ ข้อต่อมานะคะ ก็คือรับได้ค่ะ มีใครสักคนไม่ชอบหน้านะคะ อย่างที่บอกเมื่อกี้นี้เนาะ ถ้าเราปฏิเสธไปแล้ว ทีเนี้ย เขาไม่ถูกใจใช่ไหม ไม่ถูกใจ เขาก็บูลลี่ เขาก็กลั่นแกล้ง อ่ะ เขาก็กลั่นแกล้งเสร็จ คนที่รักตัวเองนะคะ จะไม่ตีความว่าการมีคนที่ไม่ชอบเท่ากับตัวเองไม่ดีพอนะคะ แต่เขาจะมองว่าคนเรามีเหตุผลมากมายร้อยแปดที่จะไม่ชอบใครสักคนหนึ่ง แม้แต่ตัวเราเองก็ยังไม่ได้ว่าชอบทุกคนในโลกนี้ใช่ไหม เออ ทีเนี้ย นั่นแหละ ก็ถึงแม้ว่าต้องรับได้เนาะ หากว่าจะมีใครสักคนไม่ชอบนะคะ ก็ตั้งสติ ก็อย่าทำให้ผู้ที่รู้สึกว่า อย่าให้ผู้ที่กลั่นแกล้งนะคะ รู้สึกสนุก แล้วก็มั่นใจในตัวเอง แล้วก็ไม่ก้าวต่อไปอย่างมั่นใจนะคะ อ่ะต่อ อ่ะ มีข้อต่อมาข้อหกนะคะ ข้อนี้ก็ค่อนข้างสำคัญเนาะ มีความสุขได้ด้วยตนเองนะคะ เราจะต้องมีความสุขได้ด้วยตนเอง ไม่ต้องรอให้คนนั้นคนนี้มาทำให้พอใจ ถึงจะมีความสุขได้เนาะ เคยมี มีในข่าวอยู่ บุรุษพยาบาลคนนึง เอายา อะไรอะ เอายาที่ทำให้หัวใจหยุดเต้นอะไปฉีดให้คนไข้ แล้วตัวเองก็ขึ้นไปปั๊ม เพื่อที่จะได้พอช่วยเหลือคนไข้ได้ ก็เพื่อที่จะให้คนอื่นมาพอใจในตัวเรา ทำให้เรารู้สึกมีคุณค่า คือมันต้องทำขนาดนั้นเลยเหรอ เพื่อทำให้ตัวเอง ต้องทำให้คน เหมือนกับว่าอยากเป็นฮีโร่ขนาดนั้นเลย ก็จริงๆแล้วคนที่รักตัวเองนะคะ ไม่จำเป็นจะต้องให้ใครมาทำให้พอใจนะคะ พวกเขาสามารถใช้ชีวิตอยู่อย่างมีความสุขได้ พวกเขาจะรู้จักตัวเองดีว่าสิ่งที่ทำไปเนี่ยมีความสุข แล้วก็อะไรที่ควรที่จะหลีกหนีให้ไกลนะคะ อย่าเอาความสุขไปผูกกับคนอื่น อย่าไปสนใจว่าใครเขาจะประเมินยังไง อย่างที่บอกไปเมื่อกี้ อย่าไปสนใจว่าเขาจะคิดว่าเราเก่ง เขาจะคิดว่าเราเป็นฮีโร่ หรือว่าเขาจะคิดว่าเราไม่ได้เรื่อง เราได้เกรดน้อย เราสอบไม่ผ่าน เราแย่มาก หรืออะไรก็แล้วแต่ เขาจะประเมินยังไงก็ช่างเขาค่ะ ตัวเราต้องภูมิใจในคุณค่าของตัวเราเอง จิตของเรารับรู้ได้เพียงทีละหนึ่งนะคะ ถ้าเรามีความสุขอยู่นะ เราจะทุกข์ไม่ได้ ถ้าเรามีความทุกข์อยู่เราก็จะสุขไม่ได้เช่นกัน อย่างที่บอกไปเนาะ ถ้าเรามีความทุกข์ให้เรากำ กำหนดจิตของตัวเองลงไปง่ายๆนะคะ ว่าเราเป็นคนเก่ง เราทำอะไรสำเร็จทุกอย่างเนาะ เราก็จะได้เป็นจิตของเราคิดยังไงเป็นคนอย่างนั้นนะ จำไว้เลยจิตของเรานั้นสั่งได้ค่ะ ถ้าเรามีปมด้อยตรงไหนนะ ให้เรากำหนดจิตลงไป สมมติว่าเราเป็นคนไม่รักตัวเอง เราก็บอกฉันเป็นคนรักตัวเอง ฉันเป็นคนนับถือตัวเอง ถ้าเราเป็นคนที่มองโลกในแง่ลบ หรือบอกฉันเป็นคนมองโลกในแง่ดี ฉันเป็นคนนับถือตนเอง พูดอย่างเงี้ยไปทั้งวันนะ แต่เราจิตเราอ่ะจะรับรู้ได้เพียงหนึ่ง แล้วมันจะมเมมเข้าไปในสมองเราจะเป็นคนแบบนั้นค่ะ อ่ะต่อ อ่ะ ต่อมานะคะ ก็ต้องยอมรับแล้วก็ชื่นชมในสิ่งที่เป็นนะคะ คนที่รักตัวเองนะคะ ก็จะไม่ใช่คนที่สมบูรณ์แบบ แล้วก็จะไม่ดิ้นรนหาความสมบูรณ์แบบ แต่ว่าพวกเขาจะชื่นชมสิ่งที่ดีงามในตนเอง แล้วก็ซาบซึ้งในสิ่งที่ตัวเองมีนะคะ รวมถึงรับได้กับข้อเสีย รวมถึงข้อบกพร่องของตนเอง แล้วก็จะชื่นชมเอกลักษณ์ของตัวเองนะคะ ก็จะกล้าแสดงความไม่สมบูรณ์แบบให้คนอื่นเห็น ไม่พยายามเปลี่ยนตนเองให้เป็นคนอื่นจนไม่เหลือตัวตน ก็คือสามารถที่จะยอมรับตัวเอง ทุกคนนะคะ จะมีทั้งข้อดีข้อเสีย คนนึงจะเก่งอย่างนึง คนนึงจะไม่เก่งอย่างนึง คนนึงจะแย่อย่างนึง คนนึงจะดีอย่างนึง แต่ว่าทุกคนจะมีเอกลักษณ์หาเอกลักษณ์ของตัวเองให้เจอนะคะ เป็นเอกลักษณ์ที่เราดีกว่าคนอื่น หรือว่าไม่เหมือนคนอื่น มันมันจะทำให้ตัวเองนะคะ ยอมรับแล้วก็ชื่นชมในสิ่งที่ตัวเองเป็นนะคะ อย่างไรก็ตามเราก็จะหลังจากที่เราชื่นชมตัวเองแล้วอยากให้อย่าหยุดนิ่งนะ เราก็จะต้องพัฒนาตนเองอยู่เรื่อยๆเนาะ ทำให้เรายอมรับแล้วก็ชื่นชมในความเป็นตัวเองได้นะคะ เรื่อยๆอยู่ตลอดตลอดนะค่ะ อ่ะต่อ อ่ะ เสร็จแล้วก็ไม่เอาแต่เปรียบเทียบกับคนอื่น จำไว้เลยนะ ยิ่งเปรียบเทียบก็ยิ่งแพ้ ยิ่งเราเปรียบเทียบตัวเองกับ ยิ่งเราเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นยังไง ผลของเราก็คือแพ้ เพราะเราก็จะเห็นแต่ด้านดีของคนอื่น จะเห็นแต่ข้อด้อยของตัวเอง แล้วก็จะยิ่งรู้สึกแย่ แล้วก็สูญเสียความมั่นใจไปเรื่อยๆนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น อย่างที่บอกไปข้อข้อนี้นะคะ ให้เราเอาคนอื่นที่เราเปรียบเทียบไปเป็นไอดอลของเรา เป็นคนที่เราอยาก เขาเรียกว่าเป็น เป็นแบบอย่างที่จะต้องให้เราอะทำตามเขานะคะ ทั้งที่เรามีแบบอย่างหรือว่ามีบุคคลที่เราเคารพนับถือ มันจะทำให้เราอะดำเนินชีวิตได้อย่างถูกต้องนะคะ ค่ะ อย่างที่บอกไปเนาะ ก็จะต้องเอาเวลาไปพัฒนาตัวเองให้ดียิ่งขึ้นไปจะดีกว่า ทีเนี้ยถ้าเรา อย่างที่บอกไปเมื่อกี้ว่าถ้าเกิดว่ามันไม่ไหวแล้วมันเปรียบเทียบมันแรงมากเลย มัน มันไม่สามารถปรับให้ใจอ่ะ มันไปอยู่ในทางที่แบบเป็นแบบอย่างดำเนินชีวิตตามไม่ได้นะคะ วิธีอีกวิธีหนึ่งง่ายๆนะคะ ก็คือให้เราลองไปช่วยเหลือคนที่อย่างเช่นไปช่วยเหลือเด็กน้อยที่อยู่ในด้อยเด็กเด็กด้อยโอกาสหรือว่า คนพิการหรืออะไรอย่างนี้นะคะ ไปช่วยเขายังไงก็ได้ ถ้าเกิดว่าช่วยเงินไม่ได้ก็ไปช่วยลงแรง ถ้าเขาให้ทำอะไรก็ทำให้หมดเลย แล้วเราก็ไม่หวังอะไรตอบแทนนะคะ จนกระทั่งเหน็ดเหน็ดเหนื่อยมาก แล้วก็เหงื่อไหลไคลย้อยแบบว่าให้เรารู้สึกว่าแบบให้โดยที่ไม่หวังผลนะ กลับมาเราก็จะเป็นสุขใจแล้วเรารู้สึกว่าเรามีคุณค่ามากขึ้นนะ ทีนี้ให้เราหลังจากที่เราช่วยเด็กไปแล้วใช่ปะ เราก็ขยับขึ้นมาช่วยเพื่อน ดูว่าช่วยเขาอะรู้สึกยังไง ถ้าเราช่วยเขาแต่เราก็ยังรู้สึกแบบอึดอัด ยังรู้สึกต่อต้าน ยังรู้สึกใจแคบอยู่อย่างนี้ คือเรายังไม่ผ่าน เราต้องช่วยให้ผ่านนะคะ หลังจากนั้นเราก็ไปช่วยคนที่สูงกว่า ดูว่าเรารู้สึกยังไงเหมือนเดิม จนกันแล้ว แล้วก็เอาชนะใจของตัวเองให้ได้นะ หลังจากนั้นนะคะ อารมณ์เปรียบเทียบเราก็จะหายไปเนาะ อ่ะ ค่ะ แต่ถ้ายังทำถึงขนาดนั้นไม่ได้ก็คือเอาเวลานะคะ ไปรู้จักตัวเอง แล้วก็ไปพัฒนาตัวเองให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปเรื่อยๆ ดีกว่าที่เราจะไปเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นนะคะ โอเคค่ะ อ่ะ ก็ควบคุมชีวิตตัวเองให้ได้มากที่สุดนะคะ ค่ะ คนที่รักตัวเองจะพยายามให้ถึงที่สุดในชีวิตที่ทำให้ได้ตามที่หวังก่อนนะคะ ไม่ค่อยให้ใครหรืออะไรมาควบคุมชะตาชีวิตของตัวเองนะคะ นอกจากจะลงมือลงแรงเพื่อเปลี่ยนแปลงมันเอง พวกเขาจะไม่รอให้อะไรมันดีขึ้นเอง หรือไม่รอให้คนอื่นเป็นฝ่ายเปลี่ยน แต่หากเห็นว่าอะไรที่ไม่ใช่นะคะ ก็จะรีบตัดออกไปจากชีวิตให้เร็วๆ อ่ะ ด้วยความที่ว่าพวกเขาเชื่อในตัวเองดังนั้น ก็คือไม่ว่าอดีตจะผ่านอะไรมา พวกเขาก็จะไม่เก็บมาเป็นข้ออ้างที่พยายาม ที่ไม่พยายามนะคะ ที่แล้วก็จะมองปัจจุบันแล้วก็ออกแบบอนาคตตัวเองนะคะ ก็คือไม่ต้องสนใจว่าอดีตจะเป็นยังไง ให้เราอยู่กับปัจจุบันแล้วก็ออกแบบอนาคตของตัวเอง หากชีวิตในปัจจุบันยังไม่ดีนัก เขาก็จะไม่คิดกล่าวโทษใครนะคะ ก็จะลุกขึ้นรับผิดชอบแก้ไขด้วยตัวเองจ้ะ จงบอกตัวเองว่าสู้ๆเนาะ ยามท้อถอย เดินไปข้างข้างหน้านะคะ อย่าไปสนใจว่าใครจะคิดยังไง จะประเมินเรายังไง จะว่าเรายังไง จะเห็นว่าเราด้อยค่ายังไง อยู่ที่ใจอย่างล้วนๆเลยอย่างที่บอกไปเนาะ ใจเราคิดยังไงตัวเราจะเป็นอย่างนั้น จิตเรารับรู้ได้เพียงทีละหนึ่ง ถ้าเราคิดยังไง ใจเราคิดยังไง เราจะเป็นอย่างนั้น ถ้าใจเราคิดว่าเราแย่ เราไม่ดี ใจเราก็จะรู้ เราก็จะเป็นคนอย่างนั้น แต่ถ้าใจเราคิดว่าเราเป็นคนดี เราเป็นคนตั้งใจ เราเป็นคนทำอะไรสำเร็จทุกอย่าง เราก็จะเป็นอย่างนั้นนะคะ อยู่ที่ใจล้วนๆ อืม อ่ะต่อ ค่ะ เนี่ย ข้อสุดท้ายที่บอกไปเป็นหัวใจเลยนะ ว่าจะดูว่าคนคนนึงเนี่ย คนนั้นน่ะ เขาเป็นคนที่รักตัวเองหรือเปล่านะคะ เขาจะต้องให้เกียรติคนอื่นเหมือนที่เขาให้เกียรติตัวเอง เขาจะเคารพนับถือคนอื่นเท่ากับการเคารพนับถือตัวเองนะคะ คนที่รักและเคารพตัวเองก็จะมองว่าตัวเองมีคุณค่ามากมายนะคะ เพราะฉะนั้นคนอื่นก็จะมีคุณค่ามากมายเช่นเดียวกันเนาะ คนที่รักตัวเองจริงจะไม่ดูถูกไม่เอาเปรียบใครนะคะ แล้วก็ไม่รู้สึกว่าตัวเองอ่ะวิเศษวิโสกว่าใครเนาะ ไม่พยายามที่จะต้องมานั่งโชว์ให้คนอื่นเห็น หรือต้องมายกตนข่มคนอื่น เพราะเพื่อที่จะให้ตัวเองดูสำคัญนะคะ เพราะว่า เขามีความมั่นใจในตัวเองอยู่ข้างใน ไม่จำเป็นที่จะต้องกลัวว่าจะไม่เชื่อมั่น ในตัวเอง แล้วก็ไม่กลัวว่าจะต้องถูกเปิดเผยออกมานะคะ เพราะว่าต่อให้คนอื่นเขาคิดยังไงเป็นเรื่องของเขา ตัวเรา รู้ว่าตัวเองเป็นยังไงก็เพียงพอแล้วนะคะ ค่ะ การสุดท้ายนะคะ การรักแล้วก็เห็นคุณค่าในตนเองเนี่ย เป็นสิ่งที่พัฒนาได้ขอเพียง ปรับความเชื่อที่มีต่อตนเอง แล้วก็ลงมือทำเพื่อฝึกฝนใจอย่างต่อเนื่องเนาะ อ่ะ โอเค ค่ะ ไม่อยากทุกข์ใจก็อย่าตั้งเงื่อนไขในชีวิตเยอะเนาะ บางคนเป็นคนตั้งเงื่อนไขเยอะมาก ไอ้นี่ก็ไม่ได้ นั่นก็ไม่ได้ ไอ้นู่นก็ไม่ได้ ไม่ได้ค่ะ อันนี้ก็ไม่ได้ค่ะ อันนู้นก็ไม่ได้ค่ะ แล้วก็มีเหตุผลของเขาที่เขาคิดไปเองว่ามันถูกต้องใน ใน ในแบบของเขา นะคะ เรา ถ้าเราไม่อยากทุกข์ใจเราไม่ต้องตั้งเงื่อนไขในชีวิตให้เยอะๆ แต่ก็อย่าลืมนะ ไม่ใช่เป็นคนสบายเกินจนทำให้คนเดือดร้อน คนนี้เดือดร้อน คนไข้เดือดร้อนก็ไม่ได้นะ ต้องใช้ชีวิตแบบสบายๆง่ายๆบนเงื่อนไขที่ไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนและตัวเองเดือดร้อนด้วยนะคะ อ่ะ สุดท้ายที่ ที่ติดไว้ใช่ปะ ที่บอกว่า กรรมที่เกิดจากการที่เป็นคนไม่นับถือตนเอง ทำให้เป็นคน คุณค่าในตัวเองลดลง ทำให้ไม่นับถือตนเอง เกิดจากกรรมในอดีตที่เราอะลบหลู่ดูถูก ไฟนรกเจ็ดกองนะคะ สำหรับคนที่นับถือพุทธเนาะ ก็คือ อ่า พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ พระสงฆ์นี่ไม่ใช่พระคนที่นุ่งนุ่งห่มเหลืองนะ เป็นคน เป็นพระอริยบุคคลที่บรรลุธรรมตั้งแต่พระโสดาบันขึ้นไปเนี่ย บางทีเป็นฆราวาสอย่างนางพระนางสุชาดาอะไรอย่างนี้ก็คือใช่นะ ก็คือเป็นพระสงฆ์นะคะ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ แล้วก็บิดามารดาครูบาอาจารย์ สมมุติสงฆ์ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบทีเนี้ย ถ้าเราทำไปแล้วมันเป็นกรรมอะอดีตอะมันทำแก้ไขไม่ได้เราจะทำยังไงนะคะ ให้เรา อาจจะมีบทสวดมนต์อันนี้แถมให้นะคะ นี่นะ ก็คือเป็นบทสวดสำหรับ ชีวิตตอนไหนที่เรารู้สึกแย่มากๆให้เราใช้ไปเลยนะคะ ให้เรารู้สึกผิดจริงๆจากใจก่อนนะ แล้วก็สวดภาษาไทยนี่แหละ ไม่ต้องเป็นภาษาบาลีหรอก ภาษาบาลีเราอ่านไม่รู้เรื่อง สวดภาษาไทยนี่แหละ ก็เลยพูดไปเลยค่ะ อ่ะ ข้าพเจ้าทั้งหลายขอขมาโทษต่อพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ บิดามารดาครูบาอาจารย์ สมมุติสงฆ์ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบที่ข้าพเจ้าทั้งหลายได้ประสบประมาทพลาดพลั้ง เมื่อกี้พูดไปแล้วนี้ ต่อพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์สมัยที่เป็นคนพาลคนหลงอกุศลเข้าสิงจิตทำให้ทำความผิดต่อพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ผิดต่อครูบาอาจารย์ ผิดต่อหลวงพ่อหลวงปู่หลวงน้าหลวงอาหลวงพี่ทั้งหลายนะคะ ขอจงอโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้า ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป อย่ามีเวร เกิดชาติหนึ่งภพใด ขอให้ได้สร้างแต่ความดี สร้างบารมีของตน พ้นภัยพาลลุล่วงบ่วงมารในชาติปัจจุบันนี้เถิดนะคะ ให้เรารู้สึกผิดจริงๆด้วยนะคะ แล้วก็สวด ถ้าเกิดบทนี้มันรู้สึกแบบมันไม่เข้ากับจริตของเรา มันมีเยอะแยะเลยเนาะ ไม่ให้ไปหามาว่าเราจะ ใช้บทไหนนะคะ ที่มันเข้ากับจริตของเรานะคะ ข้าพเจ้าขออโหสิกรรม ขออภัยโทษ จงขอพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ บิดามารดาครูบาอาจารย์ พระสมมุติสงฆ์ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ได้โปรดอภัยอดโทษให้แก่จิตใจของข้าพเจ้าผู้ไร้ปัญญาด้วยเถิดอะไรเงี้ย แล้วก็ให้มันเหมาะสมกับจิตใจของเรานะคะ อ่านี่สำหรับคนนับถือพุทธนะคะ อ่าจบแค่นี้ อ่ะจบค่ะ อ่ะ อ่ะให้เรารักตัวเอง แล้วก็รู้สึกมีคุณค่าในตัวเองนะคะ คนที่รักตัวเอง แล้วก็รู้สึกมีคุณค่าในตัวเอง ก็จะต้องมีคุณสมบัติทั้งสิบข้อนะคะ มีวัตถุประสงค์ในชีวิต เป็นคนยอมรับตัวเองและผู้อื่น อ่ะประมาณนี้ เป็นคนที่กล้าที่จะทำสิ่งใหม่ๆ มีความรับผิดชอบต่อการกระทำ มีความคิดที่เป็นบวกนะคะ แล้วก็ต่อต้านความคิดที่เป็นลบ ฉันเป็นคนใจดี แล้วก็สมควรที่จะเป็นคนใจดีอะไรก็ว่าไปนะคะ ก็ตามที่บอกไปเนาะ อ่ะแค่นี้ค่ะ